สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบรรทัดทองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปจับงูนะครับ ที่เราจับมาได้จากบ้านเรือนประชาชนนะครับ ในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมาเพื่อจะนำส่งกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เดี๋ยวเราไปดูการจับงูเพื่อนำส่งของเจ้าหน้าที่กันครับ ด้านหลังครับไปตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ งูที่เราจับมาได้ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่บริเวณในนี้เลยในกรงนี้ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงูเหลือมนะครับ ซึ่งได้จับมาจากบ้านเรือนประชาชนนะครับ เยอะมากเลยนะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะ จับงูเหล่านี้นะครับ ใส่กระสอบนะครับ แล้วก็นำส่งกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นี่ก็คือ งูที่เราจะไปส่งในวันนี้นะครับ เป็นจำนวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับดับเพลิงกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะนำงูนะครับ ส่งกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ อยู่ที่บางเขน นี่ก็เป็นปริมาณงูนะครับ ที่เราจับมาได้ ก็มีหลายขนาดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กนะครับถึงตัวใหญ่เลย อันนี้คัดไซส์อันนี้ตัวเล็กใส่รวมไป สอบก็เริ่มเปื่อยแล้ว เจอนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขสายด่วน199นะครับดับเพลิงกรุงเทพมหานครนะครับ ครับเราจับกันทุกวันครับจับกันทุกวัน ที่มันไม่แฉะที่มันไม่แฉะ นี่ครับไซส์วัยหนุ่มกำลังเปรียว นะครับ เราจะจับส่งกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ เราต้องจับหางคนนึง ตัวนี้ก็ประมาณ2 เมตรกว่าๆเกือบ3 เมตรนะครับ ต่อยืดแต่ยืดมาเดี๋ยว
พี่ต่อไปเลย
เอาออกหางเดี๋ยวออกหางเนี่ย
พี่ต่อไปเลยเดี๋ยวผมออกนู่น แล้วแกจะออกไงอาจับ
แล้ว เราก็จะจับใส่กระสอบลักษณะนี้นะครับ โดยเจ้าที่ผู้ชำนาญนะครับเรื่องงูโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มัดปากถุงนะครับเวลามัดปากถุงก็พยายามมัดให้แน่นๆนะครับเพื่อไม่ให้ เขานั้นสามารถที่จะดิ้นได้นะครับอาจจะหลุดออกมาได้นะครับมาลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะเอากองตรงนี้นะไปส่งกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับงูที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นงูที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร นะครับก็ในของเรานะก็จะจับในโซนของเขตปทุมวันนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นใจกลางเมืองส่วนรอบนอกนั้นก็จะเยอะกว่าของเราอีกนะครับอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นแล้วภัยต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราค่อนข้างมากนะครับ รอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังมัดกระสอบอยู่โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเขาจับแป๊บหนึ่งนะครับครับเนื่องจากว่าตอนนี้กระสอบหมดแล้วเราจะเอากรงนะครับขึ้นไปบนรถเลยนะครับแล้วก็ไปส่งที่กรมอุทยานนะครับแล้วก็กรงฝั่งนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่มากนะครับน่าจะประมาณกี่เมตร6 เมตรได้ไหม ประมาณ5 เมตรนะครับ5 เมตรเราจะเอาตัวใหญ่นะครับไปใส่กรงเล็กนะครับเพื่อจะ นำกรงนั้นไปที่กรมอุทยานเลยนะครับตอนนี้ นะครับ โดยผู้ชำนาญการนะครับครูกุ้งนะครับดับเพลิง นะครับกำลังจะคล้องคอแล้วก็จะย้ายกรงนะครับ โอเคตอนนี้จะเอาตัวใหญ่นะครับถ่าย
ใช้มาดิ ดูขนาดจอมพลังยกยังไม่ขึ้นเลย
พี่ปอมไปช่วยหน่อย
เออมาขึ้นมา ตอนสักเอาสะพายคอหน่อยเดี๋ยวจะดิวถ่ายรูป เออออกแล้ว
หัวมันพันอยู่ตัวเองเดี๋ยวใส่นู่นเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวมา
มาช่วยยกหน่อยครับ
นะครับ
เอาตัวใส่
เราจะเอาตัวใหญ่นะครับใส่ไปในกรงนี้นะครับเพื่อจะยกกรงนี้ไป กรมอุทยานนะครับ
เอา
โอเคพอเอาลงมาในกรงแล้วมันไม่ยอมคลายนะครับที่จับนะครับเราก็เลยเอาออกมาข้างนอกก่อนนะครับเพื่อ จะเอาที่จับออกนะ
เราจะเอามาวัดกันใช่ไหม จะมาวัดกันใช่ไหม
ก็จะมีทั้งเจ้าที่ที่พักเวรด้วยนะครับเจ้าที่ที่ปฏิบัติการนะครับช่วยกันเพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่ก็จับมาจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนาะใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางเมือง เดี๋ยวเราจะให้มันคลายเพื่อให้มันคลายอุปกรณ์ออกก่อน ตอนนี้เจ้าที่จับหัวได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เอาอุปกรณ์ออก
ไปอยู่ป่า
ฝันแม่ง มือเอาไม่อยู่นะ
เจ้าที่ สองนายครับจับงูครับสตช.คัน8พี่วินเข้าเวรเหรอ
เหลือใครอ่ะนี่ไงพี่กินมาแล้วพี่กินมาแล้ว
ฮะพี่กิตอยู่เหรอ
มาแล้วพี่กิน
พร้อม5 คนเหรอ
ตาโต้งเหรอ
ตาโต้ง ตา โต้งแล้วก็ตาย
พี่กินบอล อาสไน
โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้เอาอุปกรณ์ออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยหางเนี่ยปล่อยหางอ่ะ โอเคนี่สายนี้เลย
พี่แจ๊คเดี๋ยวช่วยอยู่นี้หน่อยช่วยคอยตี มันจะขึ้นมาพวกนี้ไปล่อมันตรงนั้นหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยเอากลางลงเลยกลางลงกลางลง
เอาแล้วใครจะจับไว้อะ
ข้างล่างเอาขึ้นมาเดี๋ยวเราขึ้นรถเลย
ฮะ
เดี๋ยวใครจะจับมันรัดนะพี่ต่อ
เดี๋ยวพี่ต่อ
อ๋อเดี๋ยวยกคงไม่ไหวเหรอไอ้แซมไม่ไหว
เดี๋ยวมันจะรัดจ่าดิ
เดี๋ยวเราเอา สัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาไปที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยครับจะไปส่งให้ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเข้าไปด้านในเพื่อจะนำงูไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกัน แล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะย้ายนะครับ งูที่ได้จับมานะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่
สองครั้งเลยนะตอนเราขึ้นก็หลุดครั้งหนึ่ง ไอ้ตัวเราขึ้นไอ้ตัวใหญ่
ตัวไหนเอาตัวเล็กก่อนนะเอาพี่ต่อไม้คล้องนะ
ครับเราก็จะถ่ายนะครับ จากกรงของสถานีนะครับ ลงสู่กรงของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ
หัวมันอยู่ไหนนะพี่ต่อ อัตนา ตัวใหญ่ วางปลาเดินนี่
นี่ในถุงไม่ถูกตัวไหมครับ
มันมีตัวถุงตัวเล็กประมาณ 4-5 ตัว โอ้ผมไม่ได้นับเลยยังไม่ได้นับ
เอาตัวใหญ่นะครับตั้งตัวใหญ่ลง
พี่เอาอันนั้นเอามันลงมาใหญ่อย่างนี้เลยพี่
เอาอุ้มไปไหมเนี่ยเอาไม้ไปใส่ไว้
คือมอไซค์ขี่สะดุดคว่ำเหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่ดิ
อย่าให้หลุดแบบเมื่อกี้นะ
พี่เอามือออกเลยเอาสนายยัดลงมาเลย จับเปิดเลยจับเปิดเดี๋ยวจะรัดมือพี่อยู่เลย
ทนายยัดลงมาหัวลงมาพี่
ยัดลงไปก่อนเลย เดี๋ยวทำเรื่องไปส่งวันนี้ ไม่ถ้ายาเสพติดมันพันไอ้นี่
มันไม่ออกมันเอาไม่ออก เคลียร์เรียบร้อยก็ได้นำนะครับส่งเจ้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ เคสเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็ภารกิจวันนี้นำงูที่จับมาจากบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครนะครับส่งให้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะครับให้ทุกท่านโทรมาที่หมายเลข199ได้เลยนะครับและเดี๋ยวพวกเราจะไปดำเนินการจับงูให้ท่านครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ